ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ โอ้ย บ่เว้าอย่าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง เกิดมาบ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะค่ะ พญาจงอางขึ้นรถพี่น้องค่ะ พญางูใหญ่เนาะค่ะ ตำนานนี่ก็ว่าพญางูนี่ก็แม่นพญางูจงอางนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ล่ะเฮาสิได้โชคได้หมานตามๆ กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ก็ โอ้ มาจอดรถไว้ท้ายวัดพี่น้อง มาจอดรถไว้ท้ายวัดบักอ่างใหญ่เนาะค่ะ พญาจงอางใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เว้าก็บ่ผิด เว้าผิดเว้าก็บ่ถืก โอ้ย เว้าสับหน้าสับหลังพี่น้องเอ้ย กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ย มันตื่นเต้นอีหลี มันตื่นเต้นอีหลี บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย พญาจงอางขึ้นรถค่ะ อันนี้รถอีกคันหนึ่งของพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 1639 ค่ะพี่น้องค่ะ 1639 เนาะค่ะ บ่หมานงวดนี้ บ่รวยงวดนี้ มันสิรวยงวดใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่หมานแนวหนึ่งก็ต้องหมานแนวหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเห็นงูใหญ่นี่โชคใหญ่พี่น้อง โชคใหญ่ รางวัลใหญ่สิมาหาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เว้าก็บ่ถืกพี่น้อง ข้าตื่นเต้นพี่น้อง ข้าตื่นเต้น โอ้ พี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นเล็งใส่เฮาคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นเล็งใส่มาทางเฮาคือกันเด้ โอ้ย สาธุ สาธุเด้อ มาฮอดมาถึงให้ลูกให้หลานเห็นแล้วก็ให้มีแต่ความโชคดี เอฟซีแฟนช่องเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีก็อย่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ผู้ใดคอมเมนต์ดีๆ ก็ให้สิ่งดีๆ ย้อนกลับไปหาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่แน่ๆ นี่พี่น้องคะ มันสิไปไสความรวยพี่น้องคะ พญางูนี่บ่ธรรมดา เพิ่นบ่มาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ตั้งไป 11 7 ย่านน้ำก็บ่เคยเห็นพญางูจงอางปานนี้จักเทื่อพี่น้องคะ ปาดติโท ปาดติโท เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ขวัญเอ้ยเด้อ คุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เว้าจักสิเว้าหยังพี่น้องค่ะ คิดบ่ออกคือกันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือ มันตื่นเต้นไปเบิดเลยเนาะค่ะ พญาจงอางใหญ่พี่น้อง พญาจงอางใหญ่ มาจอดรถท้ายวัดไปถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ เพิ่นไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ห้วย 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 สิไปไสเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เอา สาธุ สาธุ จังใดก็ให้โชคให้หมานสู่คู่สู่คนที่เพิ่นได้เห็น ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นได้สามตัวตรงๆ เด้อ ให้เพิ่นได้โชคได้หมาน ถืกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ โอ้ย เลื่อยไปแล้วพี่น้อง เลื่อยไปแล้ว เลื่อยไปแล้ว เอา โชคโชคหมานๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืม 1639 ค่ะพี่น้อง 1639 เป่งปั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 งพี่น้อง โอ้